สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เครื่องกำลังร้อนเฟอร์รารีพร้อมปะทะรัสเซียอันตรายวลาดิเมียร์ คุชมินศึก ONE Fight Night 24 ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แง้มโปรแกรมล่วงหน้าสำหรับศึกใหญ่เดือนสิงหาคม ONE Fight Night 24 ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราในช่วงไพรม์ไทม์อเมริกา ซึ่งตรงกับช่วงเช้าเวลา 7 นาฬิกาของวันเสาร์ที่ 3 สิงหาคมนี้ โดยล่าสุดเฟอร์รารีแฟร์เท็กซ์นักมวยมากฝีมือวัย 26 ปีจากสุราษฎร์ธานี คัมแบ็กชกในเวทีใหญ่ระดับโลกในรอบเกือบ 2 ปี โดยจะโคจรมาเจอกับวลาดิเมียร์ คุชมิน มวยหมัดสุดจัดจ้านวัย 26 ปีจากรัสเซีย ในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์ เฟอร์รารีเปิดตัวชก ONE ครั้งแรกใน ONE 161 เมื่อ 29 กันยายน 2565 โดยวันนั้นเอาชนะคะแนนหันซื่อหาว นักชกจีนไปได้ หลังจากนั้นเจ้าตัวก็ไล่เก็บประสบการณ์ใน ONE ลุมพินี และฟอร์มกำลังร้อนแรงขึ้นทุกที โดยจากการลงแข่ง 6 ไฟต์สามารถเก็บแต้มชัยรวดใน 4 ไฟต์หลัง ซึ่งรวมถึงการเอาชนะคะแนนมาฟุตดิพิเยฟ นักชกอุซเบกิสถานในศึก ONE ลุมพินี 56 เมื่อ 22 มีนาคมที่ผ่านมา ก่อนจะได้โอกาสกลับขึ้นชกใน ONE รายการใหญ่อีกครั้งนี้ ในขณะที่ฟากของวลาดิเมียร์ผ่านการชกกับ ONE มาแล้ว 6 ไฟต์เก็บชัยได้ 3 ครั้ง โดยในไฟต์ล่าสุดเพิ่งแพ้คะแนนเสือแบล็กมาในศึก ONE Fight Night 21 เมื่อ 6 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งครั้งนี้เจ้าตัวมุ่งมั่นตั้งใจกลับมาล่าชัยกู้ศรัทธาให้จงได้ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 7 นาฬิการับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทยเริ่ม 10 นาฬิกาและทั้งติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของศึกนี้ได้ที่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ